สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่าน สำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณหลักหน่วยบน เป็นสูตรหลัก เอาไว้เทียบชนสูตร เอ บี ซี ดี นะครับ แต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไร ตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย ฟรีโชคดีครับ ไปเรามาลองคำนวณกันนะครับ สูตรที่หนึ่งใช้เลขเก้าเป็นตัวตั้งบวกสิบล่างบวกหน่วยสี่ เท่ากับผลบวกโค้ดศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด ตัวที่สองใช้เลขสองเป็นตัวตั้งบวกร้อยสี่บวกหน่วยสี่ เท่ากับผลบวกโค้ดศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด มาดูสูตรที่หนึ่งกันนะครับ สูตรหนึ่ง สูตรหลัก หนึ่งใช้เลขเก้าเป็นตัวตั้ง บวกสิบล่างคือสอง หน่วยสี่คือแปด เท่ากับ เก้าบวกสองได้หนึ่ง หนึ่งบวกแปดได้เก้า เก้า บวกโค้ด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด เท่ากับ ห้าบวกศูนย์ได้ เก้า เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ เก้าบวกสองได้หนึ่ง เก้าบวกสามได้สอง เก้าบวกห้าได้สี่ เก้าบวกหกได้ห้า ห้าบวกเจ็ดได้หก ห้าบวกแปดได้เจ็ด จะได้ หน่วยบนสูตรหลังสูตรที่หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด ไปเรามาดูในสูตรที่สอง ใช้เลขสองเป็นตัวตั้ง หกร้อยสี่คือหก บวกหน่วยสี่คือแปด เท่ากับผลสองบวกหกได้แปด แปดบวกแปดได้หก บวกโค้ด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด เท่ากับ หกบวกศูนย์ได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด หกบวกสองได้แปด หกบวกสามได้ เก้า หกบวกห้าได้หนึ่ง หกบวกหกได้ สอง หกบวกเจ็ดได้ สาม หกบวกแปดได้สี่ จะได้หน่วยบนสูตรหลัก สอง ตัวที่สอง หกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสามสี่ ชนเด่น หน่วยบน สูตรหลัก หนึ่ง ศูนย์ไม่ชน หนึ่งชน สองชน หนึ่งชน สองชน สาม ไม่ชน สี่ชน ห้าไม่ชน หกชน เจ็ด ชน แปด ไม่ชน เก้าชน ได้หน่วยบนเป็นสูตรหลัก หนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ด เก้า เอาไว้เทียบชนกับสูตร A B C D หนึ่ง สอง หก เจ็ด นี่สูตรนะครับ ใครอยากได้สูตรไปพิจารณา สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ โชคดีครับ